ถึงกล้าโดดบ่อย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 จระเข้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  ใช่ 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 ใช่
เขาทุกวันเลยถ้าไม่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 มีวิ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 นัยวินัยวินัยวินัย คนคนนั้นก็จะเป็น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 คนที่ดีได้ลำบาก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  ระเบียบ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 
ขอรายงานถึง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 วัตถุประสงค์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 ของการจัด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 โครงการอบรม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 เยาวชนอาสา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 พิทักษ์ป่ารอยป่าพิทักษ์ป่ารอยป่าพิทักษ์ป่ารอยป่าพิทักษ์ป่ารอยมีคุณค่านั้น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 ต่อทุกสิ่ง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 ทุกอย่างบนโลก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 ใบนี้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 ได้ถูกทำลาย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 ลงไปอย่างรวดเร็ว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  จาก การกระทำของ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 มนุษย์ทั้งสิ้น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  และจากการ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 ที่สมเด็จพระนาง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 เจ้าสิริกิติ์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 พระบรมราชินีนาถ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 ทรง ทรง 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 จึงทรงมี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 พระราชสวนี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 ให้ทุกนีให้ทุกนีให้ทุกนีให้ทุกหน่วยงาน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  รวมทั้งประชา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 ชนในพื้นที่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  ไปต่อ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 5จังหวัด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  ได้ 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 ได้มอบงบประมาณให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 ้กับทางกองให้กับทางกองให้กับทางกองให้กับทางกองบัญชาการป้องกันชาการป้องกัน